สวัสดีครับ ผมหมอแกน โพเพทัสนะครับ ผมเป็นหมอดูพลังจิต หมอดูตาทิพย์ ผมฝึกสมาธิตั้งแต่ 3 ขวบนะครับ ปัจจุบันผมอายุย่าง 57 ปี ก็ปีนี้ปี 2026 นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ละ ผ่านมาทุกๆปี เราเห็นประสบการณ์ของเราที่ผิดพลาด ล้มเหลว หรือไม่ได้ดั่งใจ คุณผู้ชมคิดไหมว่าทำไมชีวิตเราพบแต่ความล้มเหลว มันต้องมีเรื่องใดเรื่องหนึ่ง แล้วเราก็รู้สึกว่ามันเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก แต่สิ่งสำคัญที่สุดที่คนไม่มีความสุขเลยสำหรับมนุษย์ทั่วไปนะครับ คือมีเงินใช้ไม่พอ นี่คือหัวใจหลักนะ ไม่ได้ว่าจะรวยจะจน มีเงินใช้ไม่พอ คือไม่พอใช้ อันนี้คือปัญหาใหญ่ เพราะว่าหามาทำไมไม่พอใช้ อยากได้บ้านได้รถได้ความสุข แต่ทำไมไม่พอจ่าย ก็คือไม่พอใช้ ก็เพราะว่าเราติดอะไรบางอย่างอยู่หรือเปล่า เรามีบ่วงกรรมอะไรไหม เรามีกรรมเก่าหรือเปล่า ถ้าเป็นพุทธศาสนา แต่จริงๆแล้วผมจะบอกว่าเป็นเพราะเราไม่เคยเชื่อเรื่องของจักรวาล เราเชื่อตัวเอง เราเชื่อคนที่เขาสำเร็จ แต่เขาสำเร็จในตัวเขาคนเดียว เขาไม่ได้สำเร็จกับเรา มันเป็นแค่ช่องทางแนวทางให้เราเรียนรู้แล้วปรับตัวปรับวิธีการให้เข้ากับเรา แต่เราไม่เชื่อจักรวาลว่ามันมีสิ่งวิเศษที่อยู่รอบตัวเรา เช่นเลขท้ายมือถือ เลขท้าย3ตัวสามารถเปลี่ยนชีวิตคุณผู้ชมได้นะครับ ผมมีเลขท้ายมือถือ 888 แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้อิงมาจากวันเดือนปีเกิด ไม่ได้อิงมาจากชื่อนามสกุล แต่มาจากสมาธิขั้นสูงที่ผมมี 3 ตัวสุดท้ายเปลี่ยนชีวิตจริงๆ แต่คุณผู้ชมต้องมีลมหายใจโพเพทัสนะครับ หายใจเข้าสุดกลั้นออกสุดกลั้นเข้าไปกำกับเข้าไปตั้งจิตอธิษฐานให้เปลี่ยนชีวิต อันนี้เป็นความที่ฟังแล้วดูจะเหลือเชื่อ ฉะนั้นคุณผู้ชมต้องใช้วิจารณญาณในการชมนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล อย่างที่ผมบอก เราไม่เคยเลือกตัวเลข หรืออาจจะเลือกเพราะเรารู้สึกชอบไม่ชอบ แต่เราไม่ได้อิงว่าพลังงานมันเกาะกลุ่มอยู่ในตัวเลข คุณผู้ชมเชื่อไหมเวลาคอมพิวเตอร์หรือว่าระบบไฟฟ้า มันมีแค่0กับ1ตัวเลขก็เหมือนกัน ในตัวเลขมือถือก็เป็นแค่0กับ1แต่มันถูกกำกับด้วยพลังงาน ถ้าเราเชื่อมต่อเหมือนเราใช้กลไกสมอง แล้วเราเอามาพาดเนาะเราสั่งการให้เคลื่อนไหว หรือสั่งการจากโทรศัพท์ไปสั่งอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้า เนี่ยก็เหมือนกัน ของทุกอย่างมันมีกระแสไฟฟ้าในอากาศ ฉะนั้นอยากจะบอกคุณผู้ชมว่าเปลี่ยนเลขท้ายมือถือ ถ้าสนใจนะครับ ติดต่อมาที่ Line @POPATAS 2021 POPATAS ต้องมีคำว่า at นะครับ 2021 มีค่าครูนะครับ ถ้าพร้อม จะบอกคุณผู้ชมว่าเลขท้ายตัวสุดท้ายของทุกคนเนี่ยมันมีความหมาย ฉะนั้นถ้าเราไม่รู้ว่ามันเป็นจุดเสียจุดบอด เราก็จะใช้ชีวิตแบบเดิมนี่แหละ เงินไม่พอใช้มีแต่หนี้สิน วันนี้เราสามารถยกปัญหาออกจากอกได้ นอนหลับสบาย ถ้าเชื่อเรื่อง3ตัวสุดท้ายนะครับ มือถือ ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ